สวัสดีค่ะเพื่อนๆกลับมาพบกับ CHONLY แล้วนะคะ วันนี้เป็นวันที่ชนต้องเอารถเข้าศูนย์นะคะ ไปเช็คระยะ 40,000 กิโลเนาะหรือว่า 40,000 กิโลหรือระยะเวลา 2 ปีนะคะ อยู่ที่ว่าอันไหนถึงก่อนนะ อันนี้ก็อยู่ที่ปีครึ่งเนาะครบ 40,000 กิโลนะคะ 40,000 กิโลเนี่ยบอกเพื่อนๆก่อนเลยว่าอันนี้เช็คเสร็จแล้วนะคะ เพื่อนๆจะต้องเผื่อเวลานิดนึงเลยเช็คระยะ 40,000 นะเป็นการเช็คแบบละเอียดค่ะ เป็นการเช็คช่วงล่างแบบละเอียดมากๆเลย สิ่งที่ต้องเปลี่ยนเลยก็คือเปลี่ยนเจ้า นี่สิ่งที่ต้องเปลี่ยนเลยก็คือเปลี่ยนเจ้ากรองแอร์เหมือนเดิมตอน 20,000 ก็เปลี่ยนไปชุดหนึ่งตอน 40,000 ก็เปลี่ยนเหมือนกันนะคะ เดี๋ยวลองดูสภาพ <laughs> ระยะใช้เวลาประมาณ 20,000 กิโลก็ประมาณนี้นะคะ ก็ดำ <laughs> ดำไม่พอก็มีขนอพอลโลด้วยนะคะ คือเลี้ยงน้องหมาเนาะ แล้วก็มีเปลี่ยนน้ำมันเบรกนะคะ จากบางรีวิวที่ชนเห็นก่อนหน้านี้คือบางคนเปลี่ยน 1 ลิตร แต่ไม่รู้ของชนเนี่ยเปลี่ยนลิตรครึ่งค่ะแล้วก็มีตัวน้ำมันหล่อเย็นมอเตอร์ด้วยนะคะ แล้วก็มีเปลี่ยนแหวนรอง ตัวถ่ายน้ำมัน แล้วก็ตัวกรองอากาศเมื่อกี้เนาะที่บอก ก็ทำให้ใช้ระยะเวลาไปทั้งหมด 4 ชั่วโมงเต็มๆเลยค่ะ แล้วก็ไปล้างรถอีกครึ่งชั่วโมง เบ็ดเสร็จแล้วคือ 4 ชั่วโมงครึ่ง ถ้าเกิดสมมติเพื่อนๆจะเช็คระยะ 40,000 แนะนำให้หาอะไรไปทำด้วยนะคะ อันนี้ไม่มีค่าใช้จ่ายเลยนะคะ ถ้าเกิดเพื่อนๆไปได้ทันกำหนดเวลานะคะ บวกลบไม่เกิน 1,000 กิโลเมตรนะคะ ส่วนระยะเวลาบวกลบไม่เกิน 1 เดือนเนาะ ถ้าเกินจากนี้เพื่อนๆจะต้องจ่ายค่าใช้จ่ายในการเช็คระยะเองนะคะ ก็อย่าลืมเช็ค ตัวเองอย่าลืมจองคิวเข้าศูนย์กันด้วยนะคะสำหรับใครที่ขี้ลืมก็ไม่ต้องกลัวนะคะ เพราะว่าเจ้าน้อง BYD เนี่ยเขามีเตือนที่หน้าจอเลย พอช่วงใกล้เช็คระยะเนี่ยเขาจะขึ้นมาเลยว่าให้เราติดต่อศูนย์บริการนะคะ ที่ชนเข้านะคะก็คือ BYD กวงไถ่คลอง 7นะคะ ก็คือบริการดีมากวันนี้นะคะ มีก๋วยเตี๋ยวมาตั้งบูธเลย แล้วก็มีไอศครีมกะทิเจ้าอร่อยนะคะ อย่างคราวที่แล้วก็ได้กินเจ้านี้คราวนี้ก็ได้กินอีกเนาะอร่อยมากๆเลยนะคะ คือของในศูนย์ก็คือกินฟรีได้เลยเนาะมาใน part เรื่องสุขภาพแบตกันบ้างดีกว่านะคะ ชนได้มีการสอบถามแล้วนะคะสำหรับแบตสุขภาพแบตลูกเล็กแล้วก็ลูกใหญ่เนี่ย คือลูกเล็กเนี่ยสามารถเช็คได้ตลอดเลยนะคะ เช็คฟรี ซึ่งชนเช็คมาแล้ววันนี้ก็คือยังอยู่สุขภาพดีอยู่นะคะ ก็คือต้องอยู่มากกว่า 335 ส่วนแบตเตอรี่ลูกใหญ่ถ้าใครอยากจะเช็คนะคะ ก็คือมีค่าใช้จ่ายนะคะ 3,000 บาท จะต้องจอดรถทิ้งไว้ถึง 2 วันเลย วันนี้ชนก็เลยไม่ได้เช็คนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ไม่เช็คก็คือเพราะชนเพิ่งใช้มาแค่ปีครึ่งเองนะคะ ก็ไม่จำเป็นต้องเช็คแล้วค่ะ คิดว่าสุขภาพน้องน่าจะยังดีอยู่นะสำหรับแบตลูกเล็กนะคะ ชนถามมาให้แล้วว่าสามารถที่จะเปลี่ยนร้านข้างนอกได้ไหมไม่ต้องมาเปลี่ยนศูนย์ได้ไหมถามให้แล้วเรียบร้อยนะคะ ศูนย์บอกว่าสามารถเปลี่ยนข้างนอกได้ ก็คือไม่ได้มีผลต่อการหลุดประกันแต่อย่างใดนะคะ แต่ก็ศูนย์เขาก็แนะนำให้เปลี่ยนกับศูนย์เนาะ เพราะว่าราคาก็แค่ 2,200 บาท แล้วก็แบตของศูนย์จะเป็นแบตสำหรับรถไฟฟ้าโดยเฉพาะนะคะ เอาไว้เดี๋ยวเช็คระยะรอบหน้าเดี๋ยวชนจะมาให้ดูนะคะ ว่ามีการเช็คระยะอะไรบ้างเนาะ แล้วสำหรับใครที่มีคำถามก็เม้นคำถามมาได้เลยนะคะ เดี๋ยวจะหาคำตอบมาให้เนาะ ถึงชนจะไม่ใช่ผู้เชี่ยวชาญด้านรถหรือด้านแบตหรือด้านไฟฟ้าใดๆก็ตาม แต่ก็จะพยายามหาความรู้มาตอบเพื่อนๆให้ได้นะคะ ยังไงก็ช่วยฝากกดติดตามช่อง CHONLY Review ไว้ให้ด้วยนะคะ ทั้งทาง TikTok แล้วก็ทาง YouTube นะคะ ขอบคุณมากค่ะ บ๊ายบาย